อ่าสวัสดีนะคะกับรายการหลักเป่าเที่ยววันนี้เราอยู่ที่ตำบลหานแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่มาเที่ยวบ้านน้องตั้มกับน้องแหม่มซึ่งเขากำลังปลูกเห็ดทำเกษตรอะไรนะเกษตรพอเพียงอ่าได้ไหมคะอ่ะน้องแหม่มเจอพอดีเลยพอดีค่ะไหนเห็ดอยู่ไหนพาพี่ไปดูหน่อยอ่ะเราไปดูเห็ดกันอันนี้คือฟาร์มนะคะเราอย่าเรียกฟาร์มเราเรียกว่าเฮือนดีกว่าเฮือนเห็ดเนาะเฮือนเห็ดอันนี้แหม่มปลูกเห็ดอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่จิ๋วเชิญค่ะทางนี้ค่ะ เห็ดนางรมค่ะพี่
เห็ดนางรมนี่ โอ้นี่เหรอเห็ดใช่ไหมอ๋อมันออกอย่างนี้เหรอ
ค่ะพี่
อ๋อแล้วไงถ้าเกิดเราเรานี่คือก้อนเชื้อเห็ด อันนี้คือเห็ดอะไรเห็ดนางรม
ค่ะ เห็ดนางรมค่ะพี่
เห็ดนางรมใช่ไหมเห็ดนางรมก็คือนี่คือก้อนมัน
ค่ะ ก้อนมันเชื้อมัน
แล้วมันก็จะออกมาจากตรงนี้อ๋อเราต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหม
ค่ะ ไม่ใส่ค่ะรดน้ำอย่างเดียว
อ๋อรดน้ำอย่างเดียว
ค่ะ
กินน้ำอย่างเดียว
น้ำอย่างเดียวเลย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ศึกษามานะศึกษามาสดๆเลยนะว่าเห็ดเนี่ยมันเป็นแหล่งของโปรตีน คนคนที่แบบเขาไม่กินเนื้อสัตว์อ่ะ เขากินเห็ดก็ได้เพราะมันเป็นโปรตีนเมื่อเอาทำกับข้าวได้หลายอย่างแล้วเนี่ยเนาะเดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันว่าเรามาที่เฮือนเห็ดของน้องแหม่มแล้วเนี่ยวันนี้เราจะทำอะไรที่กับข้าวอะไรที่เกี่ยวกับเห็ดเพราะว่ารายการลากเป๋าเที่ยวของเรากินเที่ยวทานกับข้าวคือคอนเซ็ปต์ของเราไปทุกที่ที่มีของกิน
ใช่ค่ะ
นะโอเค อ่ะนี่นะคะนี่คือเห็ดเดี๋ยวเราจะมาดูที่วิธีการเก็บยังไงจริงๆเนี่ยนี่คือเห็ดนางรมแต่ว่ามันเอ่อรู้จักอะเจอรู้จักแบบเห็ดชิตาเกะ <laughs> จากประเทศญี่ปุ่นเห็ดเชียมพยองของฝรั่งเศสวันนี้เรามาเจอเห็ดนางรมที่หางดงอ่ะน้องแหม่มมันเขาเก็บเขาเก็บยังไงคะ
ดึงเลยค่ะพี่
อ๋อดึงเลยเหรอ
ดึง ดึงแบบ ง่ายๆเลยพี่
โอ้แล้วมันไม่ตายเหรอ
อืมมาตายค่ะพี่
เอาแล้วไงแล้วอย่างนี้มันจะออกมาอีกไหม
ออกมาค่ะ
อ่ะนี่นะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพี่ทำดูว่าจะถูกไหมเนาะแต่เนี้ยก่อนอื่นนะพี่ให้ดูนะความแตกต่างน้องแหม่มบอกว่าอันนี้คือเห็ดที่เกิดใหม่ ออกใหม่ อันนี้ออกมานานแล้ว และอันนี้ออกมานานยิ่งกว่าหรือที่เขาเรียกว่าบานเพอเรอร์นะแต่อันนี้ก็กินได้อยู่ใช่ไหม
กินได้ค่ะ
อ๋อกินได้อยู่ไหมอ่ะนี่สมมติ ดึงเหรอไม่กล้าดึงเว้ย
ดึงเลยพี่ดึงเลยดึงเลย
ดึง
เออแบบนั้นนะพี่
อ้า เฮ้ยง่ายเว้ยง่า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 ยเดี๋ยวเอาอีกอันนึงอีกอันนึง
ค่ะ
เป็นไรไหมอีกอันนึงเป็นไรไหม
เออได้เลยพี่ได้เลยได้เลยเอามาได้เลยค่ะเอาแฮมเอาแฮม
ง่ายแล้ว มันออกอีกนะ ออกแฮม โอ้ยแค่นี้เองง่ายสุดๆง่ายสุดๆนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบอันอื่นว่าในสวนของบ้านน้องตั้มกับน้องแหม่มอ่ะจะมีอะไรบ้างที่เราจะมาทำกับข้าววันนี้ไป <coughs> ลำไยอ่ะนี่ช่วงนี้เป็นช่วงลำไยของจังหวัดเชียงใหม่นะลำไยที่นี่ไม่ใส่สารนะไม่มีสารพิษสามารถแกะแล้วมากินได้เลยไม่ฉีดยาฆ่าแมลง อืมอร่อยอ่ะ อืมข้าวอุ่นกรอบป่ะ นอกจากเห็ดแล้วนะคะเราเจอวัตถุดิบแล้วรู้แล้ววันนี้เมนูในหัวเนี่ยจะเป็นอะไรนี่เราก็จะมาเจอตะไคร้หรือว่าจะไคร้ นี่เขาบอกวิธีการเก็บตะไคร้นะให้เอาจากกิ่งด้านนอกนะอย่าไปเอาตรงกลางเดี๋ยวมันจะล่มดูยูโน่ล่ม มันจะพัว นะ โอ้ นี่ หอม อย่างเงี้ยจะบอกว่าอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เห็นไหม ไอเนี้ยไอเนี้ยใช้ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยใช้ได้อ่านี่นะคะนี่ได้แล้วค่ะหนึ่งต้นอันนี้ก็เหลือไปเห็นนี่คือ ส้มโอหรือมะโอน่านี่ละน้องตั้มเขาก็ปลูกไว้จริงๆนะตะไคร้เนี่ยสามารถไปทำเบาต้มต้มอะไรวะตำเบาโอหรือตำส้มโอได้ด้วยนะอร่อยด้วยไปเราได้วัตถุดิบหนึ่งอย่างแล้วเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อ อ่านี่นะคะนี่ต้นอะไรเอ่ย อ่านี่ต้นอะไรเลยรู้จักกันไหมดูคล้ายเหมือนต้นมะขามแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือต้นส้มปล่อยนะคะต้นส้มปล่อยต้นส้มปล่อยก็คือเป็นต้นที่เอ่อถ้ามีฝักอะฝักแก่ๆเวลาที่มีงานงานทำบุญหรืองานอะไรที่เขารดน้ำดำหัวที่ใช้ส้มปล่อยใช้จากมาจากต้นนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่ต้นมะขามนะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็เก็บได้ผลผลิตของสวนบ้านน้องตั้มกับน้องแหม่มแล้วว่ามีอะไรบ้างนะวันนี้เดี๋ยวเราก็ได้มาครบหมดแล้วนะเรามาดูกันว่าเราจะทำขั้นตอนอะไรต่อไป อ่าวันนี้ก็ได้ของครบแล้วนะคะดูซิเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทำกับข้าวอะไรสำหรับ อาหารค่ำวันนี้นะคะก็ก็ได้มา ตะไคร้ ใบมะกรูด มะนาว พริก แล้วก็อันนี้นะคะนี่อันนี้คือยอดมะขาม อันนี้ยอดมะขามแล้วเราก็มีนางเอกของวันนี้ก็คือ เห็ดนางฟ้าภูฐานของเรานั่นเองนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมีนางรองก็คือไก่นะคะเป็นไก่สำหรับวันนี้เราจะทำต้มยำไก่ ใบมะขามอ่อนใส่เห็ด นางฟ้าภูฐาน อ่าตอนนี้นะคะอุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับเอ่ออาหารเมนูของวันนี้ของเรานะคะต้มไก่นะอันนี้ไก่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไก่เนี่ยวันนี้เราใช้ไก่เป็นไก่ ไก่พันธุ์นะแต่ถ้าเกิดใครอยากให้กินไก่เมืองก็จะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยง่ายๆเลยค่ะไม่มีอะไรเยอะเนาะ นะคะหรือว่าหั่นตะไคร้นะคะ บางคนก็เขาอาจจะไม่ใช้ซอยใช้ใช้ สากทุบเลยก็ได้นะคะให้มันเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะ
ซอยอะไรไหม
ไม่ได้ ตอนนี้นะคะระหว่างที่เรารอนะรอที่รอน้ำเดือดเราก็จะมาเตรียมเห็ดนะคะเราก็จะฉีกเห็ดนะคะเพื่อที่จะให้เวลาที่เรารับประทานเนี่ย ก็จะทานง่ายหน่อยนะคะเพราะถ้าเกิดว่า กินไปทั้งหมดนี้เลยเนี่ยกินไปทั้งหมดนี้เลยมันจะดูไม่งาม นะคะนะคะฉีกประมาณนี้มันเห็ดมันอ่อนมากค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแทบจะไม่ต้องใช้มีดเลย เนี่ยนะคะ เห็นไหม เห็ดนางฟ้าจริงๆเห็ดบ้านเราเนี่ยนะคะมันก็มีอยู่หลายเห็ด เห็ดนางฟ้า เห็ดหลินจือ เห็ดหอม เห็ด อะไรอีกล่ะ เห็ดฟาง เห็ดถอบ
อืมเห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่ามนรักลูกทุ่ง แล้วก็ เอ่อ เห็ดอะไรนะที่แพงๆอ่ะ เห็ดโคนป่ะ ใช่ไหม เห็ดโคนที่แบบเข้าเข้าไปที่แบบ หรือว่าเห็ดลม
เออ เห็ดมนุษย์
เดี๋ยวโอ๊ยมันมีเห็ด โอ้โหสารพัดเห็ดบ้านอยู่ทางเหนือนะ เห็ดโคน เห็ดลม เห็ด เยอะ เยอะมาก เยอะมาก ถ้าได้เราเจอเมนูไหนเราก็จะทำ ทำไปเผื่อละกัน แต่วันนี้เนี่ยเราจะใช้ผลิตภัณฑ์จากผลผลิตของฟาร์มเรือนเห็ดของน้องตั้มเนาะ ที่เขาปลูกเห็ด ตอนนี้เขาเริ่มปลูกก็คือปลูกเห็ดนางรมนะคะ ส่วนเห็ดเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่าง หั่นมะนาวนะคะ นี่ ลึบ นี่มะนาว ช่วงนี้นี่ก็มะนาวก็จะออกเยอะนะคะ ที่บ้านน้องเขาก็ออกเยอะมากเลย นี่ก็ไปเก็บมาได้มันสี่ใบ นะคะ เราก็เตรียมเอาไว้ แต่การเคล็ดลับการทำต้มยำเนี่ย การทำต้มยำเนี่ยมะนาวเนี่ยเขาจะใส่สุดท้ายนะคะ เขาจะไม่แบบ ใส่ไปในต้มเลย เพราะว่าทำกลิ่นมันจะหาย นี่เราเตรียมไว้ เตรียมมาไว้คร่าวๆก่อนสักสอง สองแกรนหรือว่าสองลูก นะคะ ถ้าเกิดไม่พอไม่เปรี้ยว เดี๋ยววิ่งไปหลังบ้าน อ่า เดี๋ยวหลังบ้านมีอีก เราก็เอาเม็ดออกสักหน่อย เพราะว่าเม็ดเนี่ยมันถ้าเกิดเข้าไปเรากินเข้าไปเนี่ยมันทำให้ขม อ่า นะคะ ไม่ขม นี่ก็ประมาณนี้เตรียมไว้ก่อนสักสองแก่น เคล็ด เคล็ด เคล็ดลับของการทำต้มยำนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่มะนาว ใส่น้ำปลา น้ำมะนาว ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนเลย ใส่น้ำมะนาวสองช้อน ถ้าสำหรับคนที่ชอบออกส้มหน่อยนะคะ ส้มทางนี้หรือว่าแปลว่าเปรี้ยวของทางภาคกลางนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาหนึ่ง มะนาวสอง ตอนนี้นะคะ ตัว น้ำซุปของเราก็เริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่ไก่ลงไป นะคะ ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ลงไป ไก่นี้เราใช้ในส่วนของสะโพกนะคะ ส่วนน่องติดสะโพก อ่า นี่เราก็ปล่อยนิดนึง ให้เขา สุก สักพักเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม เริ่ม เรารอให้ตัวเห็ดเขาคายออกมาก่อน ถ้าเราปรุงไปตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวพอน้ำของเห็ดเนี่ยมันออกมา มันจะทำให้ เอ่อ น้ำต้มของเราเนี่ย รสชาติมัน มันไม่พอดี เราต้องปล่อยให้ตัวน้ำเขาออกมาก่อนแป๊บหนึ่ง สังเกตได้นะคะ นี่ เดือดพรุบพรับพรุบพรับเลย เราก็จะเริ่มมีการปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ อันนี้เราใส่พอประมาณนี้เราจะไม่กินรสจัดมาก นี่ สักประมาณหนึ่ง สอง ช้อนนะคะ มีรสชาติส้มหรือว่าเปรี้ยวออกมานะคะ นี่ หั่นสดๆเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวเราขอใส่ประมาณสักสาม ช่วยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อี พี ต้มเห็ดที่ความเฮือนเห็ดของเรานะคะ ต้มเห็ดนางฟ้าใส่ไก่ต้มยำเป็นต้มยำนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับติดตามช่องของเราวันนี้ รักติ๋วชอบติ๋วนะคะ อย่าลืมกดสับตะไคร้นะคะ สับตะไคร้นะตามมุมด้านล่างนี้ให้ติ๋วด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นกำลังใจให้ติ๋วไปทำ อี พี ต่อไปนะคะ รายการลากเป๋าเที่ยวไปทุกที่ที่มีทางกินทุกที่ที่อร่อย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ